ข้อ 4 กำหนดว่า A B C แล้วก็ I มีมิติเท่าไหร่2คูณ2พี่ไฮไลท์ไว้ก่อนนะ ก็เอาง่ายๆก็คือเป็น 2 แถวกับ 2 หลัก แล้วก็ I ก็เมทริกซ์เอกลักษณ์น่าจะจำได้ แล้วก็ให้ det ลบ a กำลัง 3 เท่ากับ det 2 root 2 i แล้วก็ det c inverse เท่ากับ c แล้วก็ให้ก้อนนี้มา คือให้มา 3 อันแล้วก็เป็นการถามอะไรนะ det b โดยปกติพี่จะเริ่มจากคำถาม แสดงว่ามันต้องการ det b ก็ต้องไปเริ่มข้อมูลที่มีเมทริกซ์ b ซึ่งข้อมูลที่มีเมทริกซ์ b คือก้อนนี้เท่านั้น 2 ก้อนแรกไม่มีทันไหมพี่ก็ต้องเริ่มจากก้อนนี้นะแป๊บนึงนะ เริ่มจากตัวนี้ เพราะว่ามันมีอะไรอยู่นะเมทริกซ์ B แล้วเขาถาม det b แผนแรกไม่แนะนำให้ใช้แผนแรกคือการสมมุติตัวแปรหมดเลยเนี่ยสมมติ A B C หมดเลยอย่างละ 4 ตัวแปร เพราะว่ามันเป็น2คูณ2ที่ไม่แนะนำเพราะว่ามันน่าจะยังไงนะ มันน่าจะเยอะมากโอ้โห12 ตัวแปรคือเยอะมากอะเยอะมาก ดังนั้นเราก็เลยไปดูที่คำถามเราสังเกตว่าที่คำถามเนี่ยเขาหา B หรือหา det B หา det B แสดงว่าถ้าเป็นการหา det B อ่ะเราจะใช้คำศัพท์ที่เรียกว่าการ take det คล้ายๆ take log อ่ะเป็นการ take det เข้าไป เพราะว่าโจทย์ถาม det B ก็ต้อง take det เข้าไปที่ matrix B เพราะฉะนั้นด้านซ้ายก็จะเป็น det เดี๋ยวพี่ค่อยๆไปนะ เพราะว่าเราอาจจะลืม A คูณ B transpose คูณ C ด้านขวาก็ต้องเป็นการหา det ของก้อนนี้ ซึ่งพี่ขอเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นแบบนี้เลย เป็นการหา det แล้วก็เป็นลบ6เป็น1เป็น4แล้วก็เป็นลบ2ทันไหมก้อนนี้หายังไงนะ det 2คูณ2อ่ะต้องต่อ2หลัก2แถวได้ไหมไม่ต้องใช่ไหมคูณลงได้เลยจำได้ไหมเราก็คูณลงได้บวก12แต่ว่าคูณขึ้นน่ะต้องกลับเครื่องหมายจำได้ไหมมันเป็นบวก4ต้องกลับเป็นลบ4แล้วก็เอามารวมกัน ถึงจะเป็นเดตก้อนด้านขวามันจะได้เลข8อ้าวแล้วด้านซ้ายนี่เมทริกซ์แต่ละอันทำอะไรกันอยู่คูณกันคูณกัน ทีนี้ถ้ามันคูณกันมันแจก det ได้ แต่บวกลบไม่ได้ อันนี้คูณกันแจกได้ เราก็แจก det เข้าไปทีละอันดังนั้นด้านซ้ายก็จะเป็น det A แล้วก็คูณกับ det B transpose แล้วก็คูณใครอีกทีนะ det C เขียนเท่านี้ก่อน เอ้ย เมื่อกี้ได้แปะเนาะโอเค มันติด transpose นี่ตรงกับสมบัติอะไรนะ ข้อแรกที่ว่า det มี transpose transpose ไม่มีผลกับ det เอาง่ายๆ transpose ไม่มีผลกับ det แสดงว่า det b transpose กับ det b คืออันเดียวกัน พี่ก็สามารถตัดทิ้งได้ โจทย์ก็เลยเป็นการถาม det b แค่ตัวนี้ ต้องหาใครมานะ det a กับ det c ว่าได้เท่าไหร่ แล้วก็ย้ายไปหาร8อันไหมถึงจะได้ det b ออกมา ตัวที่น่าจะหาง่ายกว่า ถ้าเป็นเราเราว่าจากโจทย์อะ A หรือ C ตัวไหนง่าย ตัวไหนน่าจะหาง่ายกว่า C C เพราะว่ามันมีเมทริกซ์ตัวเดียวอีกฝั่งหนึ่งอะยุ่ง งั้นพี่เริ่มตัวนี้ก่อนนะ จากโจทย์เนี่ยมันเรียกว่า det C inverse สูตรนี้ยังไงนะ1ส่วน det C สูตรจะเป็น1ส่วน det C สูตรข้อ6ไงใช่ไหมเราก็จะได้1ส่วน det C เท่ากับ4แล้วเหมือนกับว่าเราย้าย det C ไปคูณย้าย4เหมือนสลับฝั่งอะแสดงว่า det C ก็คือ1ส่วนใคร1ส่วน4อย่างนี้นะ เราก็ไปแทนที่ det C ตัวนี้เป็น1ส่วน4แล้วก็ตรงกลางเป็น det B ข้างหน้าคือใครนะ det A ก็ต้องไปหา det A ว่าได้เท่าไหร่ ก็ต้องเริ่มจากข้อมูลตัวแรกอะที่มีเมทริกซ์ A มาเกี่ยว เลื่อนแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ก้อนนี้ คือมันไม่ได้ให้ det A มาตรงๆเนาะมันมีอะไรบ้าง มันมีลบมีกำลัง3เอาเฉพาะฝั่งนี้ก่อน ทำยังไงดี เดี๋ยวต้องใช้พวกสมบัติอะไรมาเกี่ยวข้องแหละ ดึงอะไรออกมานะ ดึงลบเดี๋ยวดูตามพี่นะ ดึงลบออกมา มันจะตรงกับสมบัติ det KA เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังก่อน ตรงนี้นะ ดึงลบออกมานะ มันจะตรงกับสมบัติ det KA เพราะว่าลบในที่นี้ก็หมายความว่าลบ1ใช่ไหมลบก็คือลบ1เวลาเราดึงค่า k ออกมา มันดึงได้เลยหรือต้องยกกำลังอะไร มันต้องยกกำลังแถว แล้วก็คูณกับ det A แสดงว่าเราต้องรู้ว่า a กำลัง3มามีกี่แถว ซึ่งสิ่งที่ต้องรู้เพิ่มคือไม่ว่า a a กำลัง2 a กำลัง3หรือ a กำลังอะไรก็แล้วแต่ มิติมันจะเท่ากัน มิติมันจะเท่ากัน คือจำนวนแถวกับหลักเท่ากัน มิติเท่ากัน เพราะฉะนั้น A มี2แถวที่โจทย์ให้มาแสดงว่า A กำลัง3มันคูณกัน3รอบก็ต้องมีกี่แถวอยู่ดี2แถวถูกไหมแสดงว่าลบ1ในที่นี้ที่ดึงออกมามันจะต้องเป็นลบ1กำลังแถวก็คือลบ1กำลังเท่าไหร่นะกำลัง2แล้วก็ค่อยคูณกับ det a กำลัง3คือด้านขวาพี่ยังไม่เขียนนะเขียนเท่านี้ก่อน แล้วมันก็จะมีสมบัติอีกอันนึงที่เรียกว่า det a กำลัง n คือเราสามารถดึงเลขชี้กำลังไปข้างนอกได้จำได้ไหม det a กำลัง n ดึง n ออกไปใช่ไหมน่าจะตรงกับข้อ4มั้ง ก้อนนี้ก็จะเป็น det a ทั้งหมดกำลัง n แต่ว่าอันนี้ไม่เขียนได้ไหมเพราะว่ามันก็ได้ใคร ได้1ป่ะลบ1กำลัง2ก็ได้1 1คูณใครก็ได้อันเดิมอันนี้ไม่เขียนก็ได้ แต่ว่า n ในที่นี้เนี่ยต้องเป็นเลขอะไร เลข3หรือด้านขวา ด้านขวานี้ต้องดึงใครออกมา2รู้2เพราะว่าเป็นตัวเลข ทีนี้ดึงออกมาได้เลยหรือต้องยกกำลังแถว ยกกำลังแถว i ยังมี2แถวทุกอันนะมี2แถวหมดโจทย์ให้มาเพราะฉะนั้นเวลาดึงออกมามันจะต้องเป็น2รู้2แล้วก็ยกกำลัง2กำลัง2นี่มาจากไหนนะ มันมี2แถวที่มันคูณอยู่มันมี2แถว แล้วก็คูณกับ det i ถ้าเราจำได้ det i จะเป็น1เอกลักษณ์อะเนี่ยลักษณะเนี้ยพี่เขียนให้ดูด้วย แต่ก็น่าจะยังจำได้อยู่เนาะ เนี่ยคือเมทริกซ์ i คูณลงได้1คูณขึ้นได้0 det i จะเป็น1เสมอ อันนี้ก็1แล้ว2รู้2กำลัง2มันจะได้8ทำไหมแจก2เข้ามามันจะได้8อะไรกำลัง3ได้8 2แสดงว่า det a คือ2เนี่ย det a คือ2เพราะว่า2กำลัง3มาได้8แทนจบแล้ว แต่ระวังผิดตรง choice เฉยๆ det a เป็น2พี่เขียนตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้เลข2นะ และด้านขวาได้ใครนะ ได้8เอาเท่านี้ก่อนถ้าใครทันก็ล่วงหน้าได้เลย2กับ4นี่ยังไงกันนายตัดกันไหม อันนี้ตัดกันเหลือใครนะ เหลือ2แล้ว2ไปเจอ8ก็เป็น16แสดงว่า det b อ่ะได้16แต่เขาไม่ได้มี choice ที่เป็น16อ่ะ เขาเป็น choice ให้เลือกว่า choice ไหนได้16เท่ากันก็ตอบ choice นั้นตอบข้อ1 เพราะว่าเวลาเราดึง 4 ออกมา มันต้องยกกำลังแถว ก็ใช่ไหมใช่ไหม ดึงตัวเลขออกมาต้องยกกำลัง2 i มี 2 แถวไง มันจะเป็น 4กำลัง2แล้วคูณกับ det i ซึ่ง det i มันเป็น 1 4กำลัง2ก็เลยได้ 10 เท่าไหร่นะ 16 มันก็เลยเป็น 16คูณ1ก็เลยตอบ 16 แต่ว่าถ้า choice ที่ 2 เวลาดึง 16 อ่ะ มันต้องไปกำลัง2มันจะเป็น 256 ใช่ไหม ไป